ไม่เห็นอะยังไม่ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวแคปให้รูปมาให้ดู
เออโรโร test test one two three four five
โอ้ยเหี้ยเลย
โรโร test test
ไอ้ ไอ้เหี้ยแมวโจโจ้ไอ้เหี้ยที่มันอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมาเป็นโจโจ้เลย และกายภาพด้วยนะโคตรอุบาทเลยเหี้ยไอ้เหี้ยดาวดาวกลางอกไอ้เหี้ยมันหมัดดาวเหนือ
เน็ตอุบาท ขอเอาดิตี้มันเป็นที่อะไรของมันวะอย่างเนี้ย
คืออะไรวะ
มึง
อืม
มึงไม่เล่นละทีประเทศ
เน็ตหลุดทีนึง
รอแป๊บโหลดอยู่
เน็ตหลุดทีนึงแม่ง
กูไม่ กิโลไม่เล่นอ่ะ
อันยิวสตาร์อันยิวดิ้ง
ยังไม่จบไอ้เหี้ยยัง
เกมยังไม่จบ
แม่งเน็ตหลุดยังไม่จบเลยแม่งแล้วมึงเน็ตมันหลุดไอ้เหี้ยแล้วมันกูต้องมาเข้าใหม่เพื่อเข้าไปเล่นต่อสัตว์เฮ้ยกูระบบนี่จังเลยว่า
Hi hello hello
ไอ้เหี้ยพอ พอเน็ตไม่ดีแม่งเกมมึงหลุดทั้งแผงเลยแล้วกูก็ต้องเข้าไปใหม่แล้วมันก็ช้าด้วย
hello hello อเมริกา
ที่อะไรกับมึงเนี่ย
Fuck you ยา
ไม่เข้าก็ไม่ชิบหาย
<laughs>
เยียวยา
อเมริกา
เสียง
ฟักยู
เช็คยูยา
เสียงมึงไม่เข้าไอ้สัส
อเมริกา
Fuck you มาม
ฮัลโหล
ทุเรศว่ะ
ไปตายไหนก็ไปขนาดนี้
เออวันนี้ไม่ดีขึ้น
พ่อไงเหี้ยน้องไอ้เหี้ยกู
แล้วไม่มึงจะเข้าเกมกูไหมเนี่ยโอ้
อืม
ระบบโง่โง่อีกแล้ว
อืม
ระบบดอแม่
สวัสดีครับคนไทยคนไทยเข้าใจ
อุ้ยปิดก็ได้
คนไทยหำใหญ่ทุกคน
ไอ้ก็เป็นลาวครับ
ไปลาวไปคนลาวไป
กูเป็นเขมรนะกูเป็นเขมรไอ้เหี้ย
ไอ้ก็ลาว <laughs> คุณคอมเม
เข้าใหม่ก็ได้วะ
กูเป็นเขมรครับกูเคม
ไม่ต้องตั้งชื่ออย่างหมากูรู้ว่ามันเป็นคนเขมร
กูเคมกูเคมครับไอ้เหี้ยทีประเทศเกิดมาจากเขมร
เขมร
เอ็มพีมีคนบุกบ้านน่ะ
เหี้ย
สองปี
ถ้าพูดแบบนั้นใน community อ่ะ
ทีประเทศ
สองปี
ทีประเทศเกิดมาจากเขมรครับไอ้เหี้ย
เออเขมรร้อยเปอร์เซ็นต์นี้
ก็เหี้ยแล้ว หงยนต์เกิดมาจากคนเขมร
ก็ช่วยเนี่ยอืมเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหยัดแม่ sniper หน้าหี
โอ้ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดี
กำลังคึกคักกำลังคึกคักกันเลย
ผมทอมบอยเอ้ย
ทำไมต้องเข้า
ทอมบอยไอ้นุน่าชอบ
เชิด
ไอ้นุไอ้นุชอบ ทอมบอย
ทำบอยเจอเหี้ยอะไรวะไอ้นุ่มมันชอบเฟอร์รี่ไอ้ควาย
อย่าไปชวนมาพี่เดี๋ยวมันอาละวาดเดี๋ยวมันอาละวาดเดี๋ยวมันอาละวาด
เอ้ย เองก็ไม่ต่างเองก็ชอบทอมบอยเหมือนกัน
แต่ผมไม่ได้ติดแต่แต่ว่าไม่ได้เป็นเหมือนภัยสังคมอะ
ไอ้เดี๋ยว
เอ้ยภัยสังคมยังดีกว่าทอมบอย
เออจริง
อืม
เอ้าทำไมทอมบอยมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สวยเกิน
ใช่
อ้าไอ้สังคมกูว่าแย่กว่าอีกนะไอ้เหี้ย
ไม่
แล้วมึงรีบภัยสัง
ผมบอกเป็นเซ็กซี่เกิน
บรา
พี่คิดพี่คิดว่าถ้าพี่เห็นทอม
ไอ้นู่นไอ้นู่นตำรวจนะไอ้เหี้ยมึงมึงกล้ากล้า
พี่คิดดู ถ้าพี่เข้าจิมแล้วพี่เจอทอมบอยมีกล้ามโตๆพี่คิดว่าพี่จะทำไง
จีบสิครับเราเหี้ยอะไรกูชอบสาวกล้ามไม่รู้เหรอไอ้สังคมกูว่าแย่กว่า
ปวดตัวละคร
เออไม่แปลกไอ้เหี้ยเข้าอันนี้เข้าคุกก่อนเลย
โอ้เหี้ย
โอ้โหเสียงเสียงดังไอ้เหี้ยมันนะ
For Twin Bullet ไหนวิ For Twin Bullet
ก่อนเข้ากูขอ test อะไรเป๊ะ
เปิดให้เล่น Arknights Endfield เตรียมเปิดให้เล่นวันที่
ใช่
เตรียมเปิดให้เล่นมกราสองพันยี่สิบหก เห็นนานละ
For Twin Bullet นี่ลองนี่
อะไร
กูรอ
หยัด
ผมผมมีหน้าตาคล้ายกับผู้ชายแต่ข้างในมีแต่ผู้หญิงครับ
เลย
โอ้ถูมือเลย
โคตรเกย์ไง
อุ้ยตัวแต่งฟอนใหม่ไหนดูดิ
ทอมบอยก็น่าสนใจเนาะผมบอกก่อน
เป็นไง กระสุนคู่
ทอมบอยก็น่าสนใจเยอะ
อุ้ย เชี่ยตัวแต่งฟอนใหม่ damage ลดลงแต่กระสุนเวลายิงออกมายิงออกมาเป็นกระสุนคู่
ไม่ไอ้เหี้ยไม่มันมันมันกากไอ้เหี้ยอย่าไปใช้กูพี่พี่ลองใช้ละ
ยิงหัวกระสุนทำมายิงหัวสามนัดแตก
อย่า
ลองกระสุนคู่
พี่ลองแล้วอย่าไปอย่าไปใช้
ไอ้เหี้ยขาชิบหาย
ตาเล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 ตา
มาครับมา เอาแล้วมึงเข้าอยู่ในชุมชน
ไม่ใช่ชุมชนอันนี้กู test อันนี้นึงมึงไม่มึงเออชวนเข้าตี้ก่อน
เตะมันออกตี
พี่ว่ากระสุนคู่นี้มันดี
กูแค่